อาคารตัวนี้เพิ่งยกกลับมา
เมื่อก่อนไม่มี
เพิ่งยกกลับมาไม่มีครับตัวเห็นแต่เสากับตัวภาพผมเห็นในหนังสือสมัยฝรั่งเศสละ
อันนี้ก็ล้มไปหมดแล้วครับยกขึ้นมาหมดนะครับ
นี่เพิ่งยกกลับมาใหม่ฮะ
จะมีคานเป็นคานซีเมนต์
ซีเมนต์
จะมีคาน
อะไรฮะ
เมื่อปีเท่าไหร่ครับ
โอ้โหตั้งแต่
1,100
1,800 1,866
ปีที่ยกกลับ
โอ้ยกกลับสมัยต่อมา ให้น้ำทะเลเนี่ยให้เหลือแค่ประมาณถ้วยเดียวให้กินคนละยศแค่นั้นเองคนละอึกแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
เทวดาเนี่ยเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับขี้โกงโกงมาตลอดจนกระทั่งอสูรไม่ได้กินเลยได้กินก็ได้กินแค่ครึ่งตัวคือราหูไงมีแค่ครึ่งตัว ฉะนั้นเนี่ยการกวนเกษียรสมุทรทำยังไงเพื่อจะกวนเพื่อเทวดาเนี่ยเขาอยากจะมีชีวิตอมตะ เขาอยากจะมีชีวิตอมตะ
แอดถือหน่อยพี่เอาเชือกเข้ากางเกงหน่อยดิ
เราจะเล่านิดนึงว่าเทวดาโดนสาปฮะ ฤาษีทั้งเจ็ดอะสาปเพราะว่าไปช้างไปเอาดอกมะลิดอกไม้เนี่ยไปทำให้ช้างตกมันนะฮะแล้วช้างก็เลยไปเหยียบมะลิของฤาษี
ใช่ฮะ สาบ
ฤาษียั่วครับสาปเทวดาให้แพ้อสูรก็เลย
แพ้อสูรตลอดถ้าไปรบออกไปรบเนี่ยจะแพ้ตลอดนะครับโดนสาปเนี่ยฮะเขาบอกว่า ช้างที่พระอินทร์นั่งเนี่ยไปเหมือนกับกระทืบอะฮะพวงมาลัยที่เป็นดอกที่พระฤาษีให้กับพระอินทร์พระอินทร์ไปวางอยู่บนคอของช้างช้างมันเหมือนกับรับไม่ไหวมันเมาฮะมันเมากลิ่นนะฮะมันก็เลยโมโหมันก็จับโยนลงดินแล้วก็มากระทืบ ให้พระอินทร์เนี่ย ฤาษีเห็นว่าไอ้นี่มันดูถูกเรานี่นา
ฤาษี สาบเลย
เราพยายามให้มันนะมันยังดูถูกเราก็เลยสาปให้ไปสู้กับอสูรเมื่อไหร่ให้มันแพ้ตลอดมันก็เลยแพ้ก็บนสวรรค์นะตายก็บนสวรรค์เทวดาทั้งหลายไม่รู้จะทำยังไงได้ก็เลยไปติดต่อกับพระศิวะพระศิวะบอกว่าไอ้คนที่ติดจะทำได้นอนอยู่เกษียรสมุทรนะไปติดต่อกับมันได้เลย นะ
ทะเลน้ำนมนะฮะ
คือทะเลน้ำนมของพระนารายณ์นอนนะครับฉะนั้นในพระนารายณ์บอกว่าถ้าอยากจะมีชีวิตอมตะต้องกวนเกษียรสมุทรคือกวนทะเลที่ฉันนอนให้ระเหยให้เหลือแค่ถ้วยเดียวจะไปเอาเชือกที่ไหนที่จะมาเป็นเชือกได้ในการกวนเกษียรสมุทรได้ก็จะไปเชิญท่านวาสุกรีมาเป็นเชือกให้
พญางู
พญางูนะฮะแล้วก็ไปเอาภูเขาที่ไหนก็เอาภูเขามนทละแล้วก็เอายอดของภูเขาเนี่ยจิ้มลงทะเลเลยนะฮะแล้วก็กวนนะครับโดยการที่จะกวนไปกวนมาก็ปรากฏว่าการกวนเนี่ยเทวดาไฟเดียวไม่มีการชนะไม่มีทางชนะนะครับก็เลยเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็ไปชวนอสูรมาด้วยบอกว่า
พญานาค
ให้อสูรมาเดี๋ยวจะแบ่งให้มันกินด้วยปรากฏว่า กวนไปกวนมาเนี่ยนะครับกวนไปกวนมาเนี่ยนะครับแกนโลกทะลุครับ ทะลุแกนของ
แกนโลก
แกนโลกทะลุอ๋อ
โลกทะลุ นะฮะ
แกนโลกทะลุ
เดี๋ยวพยายามออกเสียงแล้ว
สู้กับกฤษณะอ๋อ
พระกฤษณะ
ท้าวราบ
ท้าวราบนี่เป็นฝ่ายยักษ์อะนะ
สายยักษ์ครับลบไปลบมาพระองค์ก็ชนะครับตรงนี้ชนะเสร็จปุ๊บอ่ะ ตัดก็แพ้แล้วท้าวราบแพ้ก็เลยมาขอกันนะครับลงองค์พระนี่ครับศิวะก็ลงมานะครับบอกว่านี่พระศิวะมหาเทพศิวะลงมาเฮ้ยอย่าไปตัดแขนมันเลยนี่เห็นมิคเนตไหมฮะก็ขอพระวิษณุว่าอย่าไปตัดกฤษณะอย่าไปตัดให้เหลือสองแขนและให้ชีวิตต่อไป นี่คือตอนจบของเรื่อง
ของเขาเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ย
ไหนพี่
Matter of
มันก็จะเป
God
็นภาพที่ยังไม่ได้ลงลวดลายเลยนะครับ ลงลวดลาย นะครับ
นี่ก็ซ่อมบำรุงแล้วเนาะ
ใช่เหรอพี่
อ้าวเนี่ยก็เมื่อกี้สงคราม
อ๋อโอเคฮะ
พระกฤษณะ
ดูตรงกลางๆหน่อยครับเพราะว่าก็
ดูตรงกลางๆหน่อย
ชาวบ้านก็ยังรบกันอยู่เหมือนเดิมนะครับแถวนี้ก็เป็นการรบกันระหว่างเทพกันเองนะครับเนื่องจากว่า
มี ที่จะต้องสอบเอา10 คนต่อวิชา คนที่เก่งที่สุดในประเทศอะครับ
ตรงเนี้ย
ไม่ยังไม่ ตอนนี้เขากำลังมานี่กัน มาสอบกันละ สอบที่10 มกราที่อยู่ในเสียมเรียบนะครับใน high school
สอบเกี่ยวกับเรื่องของ
ไม่
ให้ มันจะลงมาน้ำหนักมันจะลงมาซึมมาด้านล่างทั้งหมด
อ่า
แล้วมันจะอมน้ำ พอมันอมเนี่ย
น้ำฝนน้ำฝน
ด้านล่างก็จะเปราะอย่างนี้หมดเลย คือมันอมน้ำ
น้ำฝนมี
หินทรายมันไม่เก็บน้ำเท่ากันไงฮะมันไหลมาด้านล่างแล้วมันอมอยู่ด้านล่าง
อ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นที่จะสังเกตทุกจุดเนี่ยเห็นไหมฮะตรงที่สูงที่ป้อยืนก็
อ๋อจะเป็น
โดนน้ำน้ำจะไหลจากข้างบนลงมาอยู่ข้างล่าง
แล้วก็แตกร่อน
แล้วน้ำมันมีตัวมันเองก็มีกรดของมันโดยตัวเองก็เป็นกรดเกลือธรรมดากรดของโลกมันก็เลย ทำให้ไอ้หินทรายมันแตกออกจากกัน